แห่ยินดี นางเอกช่องดังประกาศข่าวดีคลอดลูกคนแรกแล้ว สำหรับนางเอกสาวจูนชลฤดีอมรลักษณ์มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ที่ปัจจุบันอายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้น โดยจูนเป็นนางเอกช่องแปด ผลงานละครที่เพิ่งจบไปก็คือเรื่องบ่วงใบบุญ โดยเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้น จูนได้ควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจ แต่งงานบรรยากาศชื่นมื่นมากๆ แล้วหลังจากนั้นจูนก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตัวเองกำลังตั้งท้องลูกคนแรกอยู่ โดยที่ผ่านมาจูนก็ได้ดูแลลูกน้อยในท้องมาเป็นอย่างดี อัปเดตภาพให้แฟนๆได้ชมอยู่เรื่อยๆ จนล่าสุดวันนี้ สิบเก้า ตุลาคม จูนก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าคลอดลูกคนแรกแล้ว โดยทายาทคนแรกของจูนนั้นเป็นผู้ชาย ตั้งชื่อให้อย่างน่ารักว่าน้องฟอเรส โดยจูนได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมระบุแคปชั่นว่า Welcome to the world สวัสดีครับ ผมชื่อน้องฟอเรส เกิดวันที่ สิบแปด ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที น้ำหนัก สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กรัม แฮชแท็ก บันทึกรัก แฟนๆ ร่วมยินดีอย่างล้นหลามเลยว่า ยินดีด้วยนะครับน้องจูน ขอให้เจ้าตัวเล็กเลี้ยงง่ายๆนะ ยินดีด้วยจ้าพี่จูน ขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะน้องจูน น้องฟอเรสน่ารักมากๆเลยค่ะ อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับจูนด้วยนะคะ